งีบหลับยังไงให้มีประสิทธิภาพ เทคนิคการนอนสั้นแต่เพิ่มพลังได้เท่ากับการนอนเต็มคืน เคยเป็นกันไหมครับ เวลาตอนบ่ายรู้สึกเพลียหมดแรง แต่พองีบหลับไปสักครู่หนึ่งนะครับกลับรู้สึกมึนหนักกว่าเดิม หรือการที่คุณงีบแล้วตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นแถมง่วงยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ หรืออยากจะพักแค่สั้นๆ แต่ดันเผลอหลับไปเป็นชั่วโมงจนเสียเวลาทำงาน ถ้าคุณกำลังงีบหลับผิดวิธี แทนที่คุณจะสดชื่น คุณจะยิ่งเหนื่อยกว่าเดิม รู้ไหมครับว่าการงีบที่ถูกต้องสามารถช่วยให้คุณเพิ่มพลังสมาธิ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้เท่ากับการนอน 8 ชั่วโมงได้เช่นกัน คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ ต่างก็ใช้ศิลปะแห่งการงีบหลับเนี่ยเพื่อเพิ่มพลังสมอง วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการงีบให้มีประสิทธิภาพ ที่คุณสามารถใช้ได้ทันทีนะครับทำไมการงีบหลับถึงสำคัญนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ การงีบหลับช่วยให้สมองของคุณเหมือนกับได้รีบูตแล้วก็กลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง ประโยชน์ของการงีบจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเพิ่มพลังงาน การเพิ่มสมาธิแล้วก็ความจำ การลดความเครียด การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ หรือช่วยให้คุณทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้าไปก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณกำลังงีบผิดวิธีมันจะทำให้คุณทั้งมึนแล้วก็ขี้เกียจมากขึ้น เรามาลองดู 3 ระดับของการงีบแล้วก็ดูว่าคุณควรงีบกี่นาที ระดับแรกนะครับ งีบ 10-20 นาทีนะครับ เขาเรียกว่า powernap นะครับ ซึ่งจะดีที่สุดสำหรับพลังงาน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการตื่นตัวแบบรวดเร็ว หรือคนที่อยากเพิ่มการโฟกัสระหว่างวัน การงีบแบบนี้นะครับ ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง แต่ไม่เข้าสู่โหมดหลับลึก จะทำให้ตื่นมาแล้วไม่มึนนะครับ ระดับที่2นะครับ งีบประมาณ 30-60 นาที เขาเรียกว่า memory nap นะครับผม ดีที่สุดสำหรับความจำและการเรียนรู้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจดจำข้อมูลใหม่ๆ คนที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ แต่ข้อเสียนะครับ คุณอาจจะเข้าสู่โหมดหลับลึก ทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกมึนได้ง่ายๆนะครับ ระดับที่3นะครับ นั่นคือการงีบ 90 นาที หรือ full sleep cycle nap นะครับ ดีที่สุดสำหรับสมองและก็ร่างกาย อาจจะเหมาะสำหรับคนที่นอนน้อยและต้องการการงีบชดเชยนะครับ หรือคนที่ต้องการรีเซ็ตสมองแบบเต็มรูปแบบ 90 นาทีเนี้ยจะเท่ากับครบ 1 วงจรของการนอนนะครับ จะทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นมาแล้วสดชื่นขึ้น ไม่ง่วงซึมนะครับ ลองมาฟังเทคนิคการงีบให้มีประสิทธิภาพ ข้อ1นะครับ คือใช้ Coffee Nap ดื่มกาแฟก่อนงีบนะครับ แล้วตื่นมามันจะสดชื่นแบบสุดๆนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินว่ากาแฟทำให้ตื่น แต่รู้ไหมครับว่ามันช่วยให้คุณงีบได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือคุณอาจจะดื่มกาแฟทันทีก่อนงีบนะครับ แล้วก็งีบ 15-20 นาทีนะครับ ตื่นมาคุณจะรู้สึกว่าสดชื่นกว่าเดิม มาดูนะครับว่าทำไมมันถึงได้ผล เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา 20-30 นาทีกว่าจะออกฤทธิ์นะครับ พองีบเสร็จคาเฟอีนก็จะเริ่มทำงานพอดี พอคุณตื่นมาแบบพลังงานเต็มที่ก็จะทำให้ชีวิตคุณรู้สึกมีความ productivity มากขึ้นนะครับ วิธี coffee nap เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับที่คนใน NASA ใช้กับนักบินอวกาศเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีพลังงานสูงสุดเช่นกันนะครับ ข้อ2นะครับเทคนิคนี้นะครับคือการงีบในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อย่านอนมั่วๆนะครับ เคยเป็นไหมครับเวลางีบแค่ 10 นาทีแต่รู้สึกเหมือนหลับไปเป็นชั่วโมง นั่นเพราะสภาพแวดล้อมมีผลต่อคุณภาพของการงีบเช่นกัน เทคนิคในการสร้างพื้นที่งีบให้มันดีขึ้นนะครับ คือนอนในที่ที่เงียบๆใส่หูฟังเพื่อตัดเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าปรับอุณหภูมิห้องให้รู้สึกสบายขึ้นประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าปิดไฟใส่ผ้าปิดตา หรือใช้เก้าอี้เอนหลังหรือโซฟาแทนเตียงนะครับ เพื่อให้ไม่เผลอหลับยาวจนเกินไปนะครับ ถ้าคุณงีบในสภาพแวดล้อมที่ดี คุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นกว่าเดิมแน่นอน อีกข้อหนึ่งนะครับ เทคนิคนี้ก็คือเสียง white noise ที่ผมบอกนะครับ เพื่อช่วยให้งีบได้ลึกขึ้นนะครับ เสียงเนี่ยครับมันจะทำให้คุณมีการนอนที่มีคุณภาพกว่าเดิมนะครับ มันอาจจะเป็นเสียงคลื่นทะเล เสียงฝนตก หรือจังหวะต่างๆ ที่ทำให้คลื่นในสมองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ลองไปเสิร์ชดูได้นะครับ การใช้เสียงเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้สมองเนี่ยเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เร็วยิ่งขึ้นทำให้คุณงีบได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแน่นอน แล้วเราจะงีบเวลาไหนที่มันดีที่สุดนะครับ ตามหลักการของนาฬิกาชีวิตเนี่ย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการงีบนั่นคือประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง มันจะเป็นช่วงบ่ายที่พลังงานเรากำลังลดลงนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นคือ4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ไม่ควรงีบเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะกระทบกับเวลานอนตอนกลางคืนของคุณนะครับ คุณแค่ต้องงีบให้ถูกเวลานะครับ ตื่นมาไม่มีมึนแน่นอน เอาล่ะครับ ผมมาสรุปวิธีงีบหลับยังไงให้มีประสิทธิภาพอีกครั้งนะครับผมข้อแรกนะครับ อย่าลืมเลือกระยะเวลาให้ถูกต้องนะครับ 10-20 นาทีเนี่ยก็ให้มันเป็นการตื่นตัวได้เร็วที่สุดนะครับ 30-60 นาทีคือการเพิ่มความจำนะครับ แต่มันก็อาจจะเสี่ยงการมึนนิดหน่อยนะครับ 90 นาทีก็อาจจะเป็นการครบวงจรของการนอนนะครับ ข้อถัดมานะครับ Coffee Nap นะครับที่ผมแนะนำไปก็คือดื่มกาแฟก่อนงีบนะครับ ตื่นมาจะรู้สึกสดชื่นกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมงีบในที่ที่เงียบนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเหมาะสมนะครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพของการนอนนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เสียงไวท์นอยส์ต่างๆนะครับ จังหวะที่ทำให้สมองคุณรู้สึกสงบมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้คุณเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะครับ งีบในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงไม่เกินบ่ายสามโมงนะครับ มันจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเพิ่มพลังงานของคุณนะครับ แค่คุณงีบให้เป็นชีวิตคุณก็จะดีขึ้นเป็น10 10เท่าเลยนะครับ ผมอยากให้คุณลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ คุณจะไม่รู้สึกง่วงในตอนบ่ายอีกต่อไป และคุณก็จะมีพลังงานมากขึ้น สมาธิดีขึ้นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เอาละครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Mr.Qeng พัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้านกันไว้นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าลองไปงีบมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ